อยากกินไก่เว้ย ถ้าได้เจอศัตรูนะ ฉันจะคิวให้หมดตี้เลย
เฮ้ย เอ็งว่าไงนะ
จะคิวให้หมดตี้เลยใช่ปะ ยังไงนะ
พวกเรามาช่วยแล้ว
เดี๋ยว
จงออกมาหุ่นเหล็กเม็ก เฮ้ย
เออ
ลุยเลยอามาเมะ
ลุยเลยอามาเมก
เตรียมพบกับฟีเจอร์ทำสีหุ่นสุดเท่ใน Mecha Fusion เร็วๆนี้ มันไปอีกขั้นกับ Mecha Fusion หุ่นยนต์สุดแกร่ง รวมร่างแล้วลุยเลย Be the last Mecha Standing
ล็อกอิน PUBG Mobile แล้วไปทำสีหุ่นตะลุยสมรภูมิกันได้เลย